ไหนเนี่ยเอาหันหันหันให้เห็นหน่อยให้เห็นเอวาหน่อยจะดูเอวาเล่น อ่าดูดูดูเดี๋ยวเอวาคีบได้ไหมน้ำหม น้ำหมส่องจากข้างหลังเอวาหน่อย สายมันบังอ่ะดึงสายออกก่อนได้ไหม
หลายถอยหลังมาหน่อยเนาะ
ไม่ใช่เออต่อยไม่วางบนโต๊ะได้ไหมให้มันดูดีอ่ะ
หลังนะ
ถ้าลงพอดีจะหนีบได้เลยถ้าลงไม่พอดีจะหนีบไม่ได้ ดูเหมือนง่ายก็ยากอยู่นะ
แล้วลงลอกมันนะ
ได้
ต้องหมุน หมุนอันนี้มาจะอี หมุนอันนั้นนะที่คีบ เออให้มันตั้งตั้งแต่นั้นนะ มันจะคีบได้ง่าย เออนั่นแหละเอาลง <laughs> มันคีบลูกบอลเลย
ไม่ต้องไปเสียตังค์เล่นในห้างด้วย อันเนี้ยจะเล่นกี่รอบก็ได้ก็ไม่ต้องเสียเงิน
ก็มันซื้อไปในตัวพอมาเล่นในห้างมันก็คีบได้
ในห้างอ่ะโอ้ยไม่ใช่ในห้างอ่ะและเสียถ้าไม่เป็นน่ะเสียเยอะมันไม่ใช่ง่ายอยู่ มันต้องมีเทคนิค เสียทีละ10 บาท10 บาทอ่ะไม่ไหวหรอก
เนี่ยเล่นสนุกกว่าได้
มันมีตู้ใหญ่เลยเหมือนในห้างเลยแต่มันหมื่นกว่าบาทนะหมบ
จังเนาะ เออได้ละ
เฮ้ยได้แล้วเหรอ ขออีกลูกขออีกลูกขออีกลูก
เออ
เก่งเว้ย ดาดา
น้องดากับเล่นน้องดายังขี่มาได้เดี๋ยว
เออดูกะมันง่ายมันง่ายก็ไม่สนุกกันเด็มันต้องใช้ฝีมือหน่อยมันต้องกะเอา
ไอเด็กขี่ได้
อย่างที่เอวาทำอะ น้ำโม ฮะส่องไปทางไหนมองไม่เห็นเลยอ่ะ
มันจะเป็นหยัง
น้องโมส่องดีๆดิเออเนี่ยอย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ยส่องเอาน้ำโมดีๆส่องดีๆเอออย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ยได้
เหมือนเล่นกับ ลูกเลย
เออ ขอเดี๋ยวเอวาโชว์อีกลูกหนึ่งครับได้ไหมเอ่ยไม่ได้ครับเอาใหม่กะใหม่ ย้อนใหม่ชึบเอ้ยโอ้โห
เอากองนี้มา
เอาเรื่อง นี่โอ้โห ชึบอ้าวได้ครับ
นั่นน่ะกีบ กีบแหมทางหนึ่งแหมทางหนึ่งเออ
ไม่ได้ครับผมอ่า
เออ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 ตังนั่นแหละเออแหมทางหนึ่ง
เอ้ยโอ้ย
เออเออ เออนั่นแหละนั่นแหละตอนนั้นแหละจะได้
เฮ้ยโอ้โหไม่ธรรมดา
เออ
เอวา นี่ได้อีกแล้วครับโอ้โหสองชิ้น นี่ ธรรมดาที่ไหนครับ เออ เอวาเป็นไวไหม แล้วไอดินอันดาใครใครคีบได้ยังไอดินคีบได้บ้างยัง
อันดายัง
ไอดินอ่ะ
เอออันนี้ได้แล้ว
อ๋อโอเคเก่งมาก
พีเตอร์ได้
ใครอ่ะปีเตอร์ก็เล่นเหรอชอบกันไหมปีเตอร์
อืมอืม
ปีเตอร์เห็นแล้วอยากได้มั้ย <laughs> อาน้ำอบ
พีเตอร์เปิดเองอะไรเองวะ
มันเปลี่ยนเพลงได้นะอ่ะไอวาลองเปลี่ยนเพลงนี้มันกดเปลี่ยนเพลงได้เออ ไอเพิ่มลดเสียงได้เปลี่ยนเพลงได้เออ
เปลี่ยนรถ
อ๋อธรรมดาที่ไหนครับผม
ของชีพ
น้ำอบส่องให้ดีดิส่องให้ดีๆสิครับ เอวาเอวาเก็บทุกอย่างไว้ให้ดีนะเอวาเอาไว้ทำกิจกรรมกับน้องๆนะได้ยินไหมครับ เอาไว้ทำกิจกรรมเล่นกันสมมติเอวาก็ตั้งกฎขึ้นมานะใครใครใครเล่นได้ใครคีบได้เยอะสุดก็เอาขนมไปอย่างเงี้ยเข้าใจว่ามีรางวัล บางบ้านเขาจะใส่ขนมลงไปให้แล้วให้เด็กคีบ ใครคีบได้ก็กินขนม นี่โอ้โห เดี๋ยวมาอย่างขั้นเทพ เอาขัวออกมาเลยครับท่าน
มันมีเวลาให้อยู่
อ่าเขาจะมีจำกัดเวลา มี ค่อยๆลดลงไหมมีเลขเวลาบอกไหม
ไม่มันเป็นดนตรีจะบอก
อ๋อดนตรีจะบอกใช่ไหม พอใกล้ใกล้หมดมันจะไงดนตรีมันจะเร่งเหรอ
ตึ๊ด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 
อ๋อ อะไรดืดดืดดืดอะไรเพลงอะไรดืดดืดดืดอะไรเพลงอะไร
ก็คือหมดเวลาแล้ว
อ๋อใช่มันจะมีจำกัดเวลา
อืม
แล้วเขาตรงไงครับท่านนี่ไงครับโอ้โหไวเว้ยเฮ้ย จะหมดแล้วเนี่ย แล้วหมดสองข้างหลังนี่มาสองด้านข้างอีกแล้ว สองของเอวาเออไม่ชัดๆหน่อย
เนี่ยหมดเวลาละตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
อ่า หมดแล้วหมดเวลาแล้วเริ่มใหม่ยังไงอ่ะ
ก็กดใหม่
อ๋อ เชิบ
น้องแล้วพอไปวางโค้ดนี้มาพอนี้พอไปวางโค้ดนี้
เชิบโอ้โห เฮ้ยโอ้โหไม่ยอมครับเอวาไม่ยอมครับแต่คีบไม่ได้
พอไปวางโค้ดนั่งข้างนี้
แต่คีบได้ไหมไม่ได้ครับผมก็ยังไม่ได้ครับผม
จะได้โค้ดเต็ม
ได้ไหมเอ่ยก็ยังไม่ได้ครับเลยหัวครับเลยหัวครับ
ปอมือไปวางเนี้ยกะปอมือไปวาง
หัวมันหลบไปมาครับเอ้ยได้เว้ยโอ้โหธรรมดาที่ไหนครับผม เอวาบอกฉันค้นพบแล้วฉันไม่ต้องมาเล่นในห้างแล้ว <laughs> ฉันเล่นที่บ้านก็ได้ใช่ป่ะเอวา ไม่เล่นที่ห้างโอ้โหครั้งหนึ่งหยอดทีละ10 บาทอะเอาตังค์ที่ไหนเนี่ย นี่อันนี้เป็นไซส์ใหญ่ของเด็กอันเนี้ยตัวเนี้ย เจอ ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ โอ้โห เจอ ได้โอ้โหนี่ยายนะครับมันจะกลมๆครับ มันต้องคีบ จุ๊บไปพอดีนะครับ นะครับ วายจะทำการเคลื่อนย้ายใหม่ครับ หาเทคนิคใหม่ ปั๊บโอ้โหหมุนมีหมุนด้วย
ค่อย
อ่าเทคนิคขั้นสูงครับผมมีการเอาไปขี่เขี่ยด้วยครับ นั่น ปุ๊บเอ้ยโอ้ยหลุดไปนิดเดียวครับผม อันดาชอบเปล่าอันดาชอบป่ะครับ
ๆนายยิงกองลุงบอม
หันมา
ลุงดาถอยน้อยกันบัง
หันมาบอกเลยหันมาบอกเลยเอา
บังเลยมาเห็น แล้วชิ้นสองชิ้น เอาไปเอานิ้วแย่ยังล่ะทิ้งของ
ไหนอะใครจะโชว์จะโชว์หนีบบ้างอะใครจะโชว์ครับ
โอ้ย
แล้วค่อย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 จะเปิดค่อยค่อย
อย่าฟังเสียงเลยว่าเอามดเอามดก่อน นั่นได้ละ
โอ้โหพี่เอวาเก่งเว้ย หนีเป็นบ้าเล่นเลย
อ้าว อ้าว
เอาไม่ลงรูเอา เอาลงแล้วครับ
<laughs> ต้องเอากล่องนั้นมาใส่ กล่องน้อยๆเออนั่นแหละ
นี่ครับเดี๋ยวอันดาจะโชว์ให้ดูครับผม
ใส่ตุ๊กตามาที่มาใส่
นี่อันดาจะโชว์ฝีมือให้ดูนะครับในการคีบขั้นเทพนั่นนะครับมาแล้วครับคีบแล้วครับ ไอ้ตัวนี้ดูเหมือนง่ายแต่ยากนะ
มันแบนไง
ต้องให้ลงช่วงมันพอดีอ่ะช่วงมันพอดี โอ้โห เนี่ยตัวยากสุดครับผมจะได้ไหม สมาธิครับอยู่ที่สมาธิของเอวาครับจะคำนวณวางแผนได้ไงครับ จะให้มันเป็นยังไง ได้ไหมรอบนี้ได้ไหมเออไม่ขึ้นครับผมโอ้โหครับยังไงครับ ไม่ยอมมาได้ไหมครับไม่ได้ครับผมไม่ยอมเอวาจะทำยังไงครับผม จะวางแผนได้ไงให้ลงช่วงไหนดี ไม่ใช่ง่ายครับผมตัวนี้ เอาเรื่อง ไม่ยอมครับไม่ยอมมาครับยังนิ่งอยู่ ยังไม่ยอมมาครับผม อันดาแล้วต้องโชว์แล้วอันดาต้องโชว์ฝีมือแล้ว มันจะมีล็อกของมันไหนตัวเนี้ย
นี่เอามาเพิ่มนะใส่เพิ่มไม่ใช่ของของเขา
อ๋อ เอามาใส่เพิ่มมันก็เลยยาก
เอาลงต่ำๆนะจ๊ะ
อ๋อ มันเป็นอะไร
เอาลงต่ำๆเอาลง
มาใส่เพิ่มอ่ะตุ๊กตาหมีเหรอตัวเล็กๆเหรอ
อืม
อ๋อมันก็เลยเป็นของยากเลยทีนี้ แต่ก็คีบได้เคยคีบได้อย่างตัวเนี้ยเอวาเคยคีบได้ยังครับ
อย่าง
อย่างใช่ไหม
โอ้ยโอ้ยน้องลาเร็วๆเอาอะไรมาย่าย่าจ้ะ ย่าเลยตั้งแต่ย่าอย่างนี้ ตั้งแต่ย่าเดี๋ยวก็ย่าได้
ยากไปเปล่ามันหนักมันหนักแล้วมันมาใหญ่ไปเปล่า ถ้ามันยากไปอ่ะก็ต้องเปลี่ยนตัวอื่น
อืมไม่ใหญ่หรอกมันคีบ
นะดู อะไรให้ลงดู
เอา
เนี่ยบ่ได้อะ
เอาลงมาสุดๆจ้ะลงมาสุดๆจ้ะ มันมาโดนตุ๊กตา เอาลงมาสุดๆดิ มันยังมาถึงตั้งรวมตุ๊กตาเลย
เราขอเล่นหน่อย
เอวาถ้าตัวนี้ยากไปก็ไม่ต้องก็ได้เอวาเอาตัวที่มันง่ายๆหน่อยอ่ะไม่ต้องยากมากอ่ะ
เอาไปละน้องดาเปิดนี่คือละ
แต่ตัวนี้ไม่ต้องดีกว่ามันยากไปเปิดอย่าผิดนะอย่าเปิดเบาๆนะ เออเอาตัวที่มันง่ายๆดีกว่าเอวาเอ้ย อ๋อจะลองอาจจะลองหาเหลี่ยมใช่ไหม
อ๋อลองนี่พอละ
อ่าได้ได้เขาจะลองหาเหลี่ยมไงมันจะเป็นต้องมีเหลี่ยมของเขา
อืม เอานอนเถอะละ
อ่าน้องโอมาส่องเอวาดิส่องเอวาเล่นดิ แต่แสดงว่าเอวาเข้าใจหลักการอยู่แต่ต้องมีเหลี่ยมของมัน มันยากอะมันยากแล้วก็มันล็อกยากไงแล้วว่ามันจะหนักเกินไปหรือเปล่ามันใหญ่เกินไปหรือเปล่า
นี่ว่าทำไมวะเอาออกก่อน
ต้องหาที่มันพอดี ว่ามันยากนะตัวนี้นะมันยากนะเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวอื่นมีไหม เอาตัวที่มันง่ายกว่านี้หน่อยอะมันยากเกินไปนะ
แล้วขนมเราจะได้ก็ขนมจะกีบได้ก็ เอาลงลึกๆอ่ะลองลงลึกๆก่อนละ ลงเรือก่อยๆกีบ <laughs> โอ้ย สมรู้
น้ำโมว่าน้ำโมว่าคีบได้เปล่าน้ำโมว่าคีบได้เปล่า
เอาละเอาออกเลย เอาออก
เอา
เอาตุ๊กตาออก
ง่ายๆดีกว่า โอเคเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะน้ำโม
เอาตุ๊กตาออก